สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER นะครับผมนั่นเอง yes what the fuck <laughs> โทษทีโทษทีนะครับเอาละครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER วันนี้ผมก็จะมาแจก skin นั่นเอง วันนี้ผมก็ผมหลังจากผมได้แจก skin ซี ทู นะผมเป็นตัวละครผู้หญิงนะผม ถ้าใครไม่ได้ไปดูก็ย้อนไปดูได้นะครับผมอ่าแล้วทีนี้ผมก็จะมาแจก skin นี่เลย Kamen Rider Revice นะผม ก็คือเขาคนแปลงแล้วก็คืออิการิชิดิกินะผมเขาคือผู้มีพลังของ Mask Rider Revice นะผม แต่ก็มีสองคนก็คือ Vice นะผม แต่เพราะว่าจะไปไปจับคนอื่นนะผม ผมก็ผมไม่น่าชอบ Vice นะผม เพราะว่ามันที่ที่ใช้ที่ไม่ได้เรื่องซะเลย ที่เข้ามามันจะปลดปล่อยไอ้ที่คำสัญญาไว้ของไอ้กิการาชิดิกินะผม เออ ถ้าอยากจะแจกแล้วก็ผมจะวางใต้คลิปนั่นเองนะผม อ่ะ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ จะได้แจกทุกคนในเกม Minecraft ด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะจะอธิบายให้ฟังนะผมเพราะว่าไม่เชิงเพราะว่าเราจะได้แจกอนิเมะดีไหม ก็ได้นะ โอเค ก็คือความสามารถของ Kamen Rider Revice ก็คือมันจะกระโดดสูงเหมือนจะเป็น White Stamp T-Rex แต่มันจะมีร่างใหม่อีกสองอัน ไม่รู้ว่าจะเป็นร่างไดโนเสาร์เป็นไฟหรือเปล่า เออ ไม่น่าจะเชิญนะ เพราะว่าที่มันเป็นตอนที่ สิบห้า ก็คือ Kamen Rider Revice ก็คือ Kamen Rider Live นะผม ก็คือร่างก็คือ Jackal Geno นะผม ก็จะเป็นร่างนะผม ส่วนก็คือ มาริเดอร์แจนะผม ก็จะมีไอ้มาริเดอร์สี่คนก็คือ Revice แล้วก็ Vice แล้วก็ Life แล้วก็ไอ้ Demon แล้วก็แจนะผม ก็มีมันจะมีไรเดอร์สี่คนนะผม แต่ก็มีปีศาจหนึ่งตัวก็เป็น Vice แล้วก็อีกตัวนึงก็คือไอ้อะไรวะ น่าจะเป็น Love Cop เออ ผมจำได้นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละที่สู้กับไอ้ไอ้ที่โดนที่โดนสลายที่คนทรยศจริงๆนะครับ เหมือนกับเกม Jump Force อีกเออ นั่นแน่ถ้าที่จริงเพราะว่ารีไวอาจจะไม่มีอาวุธนะผม ผมก็เสียดายผมไม่ได้ลงอาวุธก็ต้องใช้อาวุธนี้ไปแทนนะผมนี่ อาวุธนี้นี่ <laughs> อาวุธไอ้มาริเดอร์รีไวมันใช้อาวุธในเกม Minecraft ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ เออ ไม่เชิญเพราะว่ามันจะมีไออนิเมะเซโรทูไหมวะก็น้ำมะนาวอาจจะพูดถูกนะ เดี๋ยวค่อยจะแจกให้นะผม ผมลืมไปหน่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะเล่น Kamen Rider Revice นะผม นี่นี่นี่ตัดสยาวนะผม <laughs> ฟังดูผมก็งงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเวลาคุยกับสาวๆใน YouTube ผมน่าจะคุยนะครับ บางทีผมก็มันจากผมหลังจากผมก็กลับหายไปนะ เพราะว่ามีคนดูถึงเยอะมากนะผมไปถึงผู้ติดตามอยู่นะครับ ผมก็ไม่เชิญเพราะว่าถ้ามีคนดูเยอะถึงจะได้มีแถชุมชนได้ไหม ก็ต้องลองดู แต่คราวนี้รีไวซ์นะผมก็จะมีร่างใหม่ร่างสองนั่นเอง เป็นร่างฟอร์มนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อ่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะแจก skin ให้ทุกคนด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม